ถามไวตอบไวกับ M-Tec Autocar เอ็ม สี่ จี แปดสิบสอง สีแดง คันที่บอกว่าเป็น the fastest เอส ห้าสิบแปด in Thailand เนี่ย มัน fastest ยังไงครับพี่
เราก็อิงมาจากที่เราเอา เอ็ม โฟร์ จี แปดสอง สีแดงคันนี้นะครับ ขับ สี่ นะครับ ไปลองจับเวลา drag นะครับ วันนั้นเราวิ่งกันอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ วิครับหนึ่งส่วนสี่ไมล์ สี่ร้อยสอง เมตรครับ
แล้วมีการ modify อะไรไปบ้างครับพี่เอิร์ธ
จริง ๆ วันที่วิ่ง สิบจุดศูนย์ ก็คือแค่ stage สองครับ ก็คือมีท่อกรอง flex fuel จูน แค่นั้นครับ
แรงม้าขนาดนี้เนี่ยมันเหนียวไหม เครื่องจะพังไหม ลูกค้าอยากจูนแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ถามว่าเหนียวไหมพังไหมตอบเลยว่าไม่พังครับ แล้วก็เหนียวครับ เพราะทุกวันนี้เราใช้ประสิทธิภาพรถจากทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เราใช้แค่ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วถ้าอยากจบแบบนี้เนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่
กรอง Eventuri ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ท่อแล้วแต่คุณจะเลือกจะเป็นท่อไทยหรือท่อ Akrapovic หรือว่าท่อแบรนด์ต่างๆ ก็อยู่ที่ราคาประมาณแล้วแต่ สองแสน สามแสน แล้ว สี่แสน แล้วแต่คุณจะเลือกใช้ แล้วก็ flex fuel รวมจูน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่น่าเกิน สองแสนครับ
แล้วถ้าทางบ้านดูคลิปแล้วอยากทำล่ะพี่เอิร์ธ
ก็เข้ามาทำดิครับ
<laughs>